นี่ทุกคนตอนนี้เวลาตีสามเนี่ยเขาบอกว่าคลิปเนี้ยห้ามดูคนเดียวตอนตีสามแต่ว่า
อุ๊ย เธอก็เลยเอาฉันมาด้วยใช่ไหม
ใช่งั้นอะถ้าทุกคนยังไม่ได้ติดตาม Chickypie อะอย่าลืมกดติดตาม Chickypie นะแล้วมาดูคลิปแบบสยองสยองขนลุกขนลุกด้วยนะคะกดกดกดตรงนี้เลยอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยโอเคงั้นถ้าพร้อมขอขอร้องอย่าอย่ากดหนีก่อนโอเคมาเริ่ม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยแม่เขาแกล้งหรือเปล่าโอ้ยแต่ว่าอยู่กับแม่อะ
เฮ้ย แต่
เอาจู่ๆ
ที่ลูกศรนะเธอ
ของอะไรใช่ทุกคนดูดีๆนะเฮ้ยมันตัวอะไรอะ อ๋อเข้าไปดูมีอะไรหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะทุกคนดูดิโอ้
เฮ้ย
my god
ตรงลูกศรเมื่อกี้คืออะไรอะ
นี่
เฮ้ย
เอาจู่ๆจู่ๆ
อะไรเฮ้ยโดนขังเหรอ
อะไรอะ จะว่าแม่มันขังเป็นไปไม่ได้อ่ะเอาแม่มันกลับมา ก็ไม่เห็นมีอะไรแต่ว่ามันเอาจู่ๆเอาเอา
เธอแสดงว่าบ้านหลังนี้ มันจะต้องมีอะไรอยู่แน่ๆเลยอะ
มันจะต้องเฟกไหมอ่ะ เอาแม่มันกลับมาอีกแสดงว่าคนละเวลาทุกคนดูดิเอาพยายามตีแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอ่ะรอบที่สามอันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมีคนดึงอ่ะ
ใช่
เฮ้ยโธ่ตอนนี้คือแบบฉันขนลุกนะว่ามันจะมีอะไรแบบมาดึงหัวฉันหรือเปล่าข้างหลังอ่ะเฮ้ยน่ากลัวมากอ่ะ แต่ว่าเขาก็อยู่แค่สองคน
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ผ้าห่ม
ใช่
เฮ้ยจู่ๆลูกบอลกลิ้ง
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงอ่ะ อ่ะดูอีกทีนึงอ้าว อ้าวแล้วใครดึงของมัน
หูฟัง
คือแบบริ้วเลยอะมันเหมือนคล้ายๆกับคนแบบดึงอะ
ใช่ เหมือนคนแกล้งอยู่เลยอ่ะ
โอเคอันนี้น่าจะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เอาอะไรอะน่าจะเป็นงูอะทุกคน
อะไรโผล่ขึ้นมา
ก็ฉันบอกว่ามันน่าจะ
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่มันเหมือนกับเส้นอะไรไม่รู้อะคล้ายๆกับไอ้ที่เรา ใช้แบบ ท่ออุดตันอะ อันนี้หลังคา ไม่ดี เฮ้ยแต่ถ้าสังเกตดูดีๆมัน
เป็นไรอ่ะ เอ้า
เฮ้ยตุ๊กตาแต่ทำไมตุ๊กตาลิง
ตุ๊กตาลิง
น่ารักนะน่ารักนะถือว่าน่ารัก เปิดท่อระบายน้ำแล้วจะเจออะไร ตายแล้วเธอขนจะลุกแล้วหมามาดูอะไร
เฮ้ย
โอเคจู่ๆหมามันก็ดูเฮ้ย
ใช่ค่ะ ใจหายไปเลยอะ
เธอดู
เธออันนี้เขาทำขึ้นมาหรือเปล่า
มันน่าจะเป็นแป้งอ่ะหรือว่าหน้าคนอ่ะเธอ
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้ขนลุกอ่ะ
น่ากลัวมากอ่ะ
อันนี้คืออะไร อันนี้คือ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คืออันนี้คือ
นี่คืออะไรอ่ะ
ไฟฟ้า
เอ่อเพดานเหรอ
เฮ้ย เหมือนช่องที่แบบเราไว้ใส่ไฟอ่ะ
ใช่
น่ากลัวขนลุกเลยอ่ะ อ่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบพวกเฟก
อันนี้คนหรือเปล่า
เฟกแน่เลยอ่ะ มันคือตัวอะไรมัมมี่ไง
อืมตัวใหญ่มาก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ธรรมดาน่าจะเฟกดูใส่ชุดเอ้า
เอ้าเอ้า
เอ้า แล้วใครดึงมันอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเขาเล่นอะไรแบบพี่เลนพี่เลนเหรอ
โอ้ my god แล้วเด็กคนนั้นมันคุยกับใคร
อุ๊ยทำไมตัวเล็กจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเด็กมันอยากคุยกับมันคุยกับคนชื่อทิมมี่หรือเปล่าแล้วเขาบอกว่าฉันอยากคุยด้วยฉันอยากเล่นฉันอยากเล่นแต่ว่าหน้าผู้ชายคนนั้นอ่ะไม่น่าจะแบบมันเฮ้ยแต่มันเป็นตุ๊กตานะ
หรือ ตุ๊กตาพูดได้เหรอ ตุ๊กตามีชีวิต อ้าว
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วนี่คือใครอ่ะคนเมื่อกี้หรือเปล่า อุ้ยทำไมนิ่งจังเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะคือน้องชายของเขาแล้วตายไปแล้ว แต่เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยอ่ะ
ใช่
ทำไมเขาร้องอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นตอนนี้สิบโมงกลางคืน เหมือนได้ยินอะไรอ่ะ นี่ทุกคนที่พายฟังแบบอ่านไม่ทันนะแต่ว่าดูจากภาพแล้วว่าคือแบบ มันทำให้ขนลุกอะว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเราอะมองไม่เห็นแล้วแบบน่ากลัวมากอะ
น่ากลัวที่สุดเลยอ่ะ
แต่กลัวมากอะก็คือ
อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ลิ้นยาวมาก
เหมือนเขาดูดเลือดจากอีกคนนึงอะทุกคนดูดิ
เฮ้ย
แล้ว เขาไม่สามารถที่จะหยุดเจริญเติบโตได้ด้วยการที่แบบจะต้องกินเลือดคนอื่นตลอดแล้วเธอดูผู้หญิงคนนั้นดิว่าโดนกินเลือดแล้วแบบเฮ้ยอะไรเล่นอะไรเฮ้ย
โอ้ย
นี่แหละเขาบอกว่าห้ามเล่น TikTok กลางคืนดูดิ
เอ้ย
แสดงว่ามันมีเซ็นเซอร์ไง ภาพข้างหลังมันจะต้องมีอะไรบางอย่าง
ใช่มันถึงได้จับอยู่ที่ตุ๊กคนนั้นน่ะ
โอ้ my god ขนลุกมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อ่ะนี่น่าจะเฟกอ่ะ
ทำไม
คือมันมันเยอะเกินไปแบบ เยอะเกินอ่ะอันเนี้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ ดูดิ
แผ่นดินไหวหรือเปล่าอันเนี้ย
งงมากอ่ะ
แต่ว่ามันเยอะเกินอ่ะมันน่าจะเฟกอ่ะคือแบบเฮ้ย
โอ๊ย เฮ้ย
ขนลุก
เฮ้ยเธอ
ในขณะที่มันนอนอยู่แล้วมันก็มีอะไรบางอย่างอ่ะอยู่ตรงตรงลูกศรนะทุกคนดูดิ
เฮ้ย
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 แต่เด็กมันอีกคนนึง
ดูดิดูดิอ้าวผมยาวด้วยเฮ้ยกระสือหรือเปล่าเฮ้ยเธอ ดูดิดูดิ
เธอเหมือนมันมีพลังอ่ะดูดิ
ไม่ใช่ เฮ้ย
กล้าดูแบบคนเดียวอ่ะ หุยสยองมากอ่ะน่ากลัวทุกคนดูดิโอ้ย
เฮ้ย อุ้ย
ขนลุกอ่ะคืนนี้ฉันนอนไม่หลับแน่เลยอ่ะเออ
เจอแบบนี้ฉันก็ขนลุกเหมือนกันนะ
โอ้ยโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะโอ้ยแต่ขอให้ทุกคนอ่ะหลับฝันดีนะ
เฮ้ย ไปแล้ว